เอ้าแล้วมอไซค์เรา
อีหลาเอาถุงขึ้นรถนะลูก คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ <laughs> ก็คุณพี่อันนี้ยกไป คุณพี่ Kittisak นะคะ ก็ มาเยี่ยมพวกเราที่โรงแรม แล้วก็เรากำลังจะไปเที่ยวกันนะคะ
So here's the middle of town, center of the city, and we can go to the lake
เดี๋ยวไปอีกแล้ว พี่ถือเอาถือ
แปลไปเริ่ม
or the
โอเค
<laughs> ฟังออกเป็นบางคำครับไอ
อ่าโอเค
Go to the middle.
เอ่อ
Go ask him for the city center. Just first.
อ๋อแกบอกว่าให้ไป
The city center.
ไอถนนสายกลางอะค่ะเพื่อไปดูวิว
อ๋อ yeah
บอกให้แกแบบเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปทางไหนแต่ถนนในเส้นกลางของ
More.
เมืองอะค่ะ
No, the city hall for Moen
โอ้ yeah yes
Ubon.
ตรงไปใช่ไหม
Moen Ubon Ratchathani.
ไม่เส้นนี้แหละเส้นชยางกูลเนี่ยมันจะผ่า
Moen.
อ่ะอ๋อ turn
เข้าไปถึงแม่น้ำมูลเลย
เลี้ยวซ้าย
ไม่ก็
By side, by side,
แกก็อยากดูวิวในเมืองก่อน
yeah เลี้ยว
by side.
นะคะ
yeah yes
ไปซ้ายก่อนโอเค You just slow, you not fast.
Yeah, slowly there.
โอเค อุ้ยถ่ายค่ะใครเนี่ยได้ <laughs> ถ่ายแนวอื่นนะแม่ He want to keep your story in his channel.
Okay. Okay, you have to ask him to put. You have to ask him to put
เอาใส่ belt นะใส่กันนี่หน่อย
seatbelt on. Tanya, Tanya, we must wear seatbelt.
โอเคโอเค
Seatbelt.
ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายอะไรอะ
Yeah. Thank you. Thank you.
ขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอคะ
Like here, lotuses.
พี่ขับมอเตอร์ไซค์มาเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่ใช้มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ดีเหมือนกัน
อุ้ย
Did he come car or motorcycle?
ครับผมครับ
มอเตอร์ไซค์
Okay.
คล่องแคล่วครับ
Okay.
3-4 ปีที่แล้วใช้จักรยานด้วยเข้ามานี่เข้ามา
อ๋อใช่ดีออก
ที่ไหนก็จะปั่นจักรยานหมดตอนนั้นเห่อเห่อจักรยาน
ค่ะ
เพิ่งมาทำ YouTube เลยเลิกปั่นจักรยานเพราะว่ามันใช้เวลามาก ไปไหนก็รีบไปรีบกลับ
Yeah.
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อยากกลับบ้านอย่างเงี้ย
โอ้
ก็เลย
ไม่มีขาตั้งเหรอไม่มีขานี่เหรอ
ขับมอเตอร์ไซค์ อ๋อมี
ขากล้องเหรอ ก็ใส่ขากล้องใช่ไหมก็มี
ไม่เดี๋ยวก็ปิดแล้วเอาพอเป็นพิธี
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เพราะว่าไอโฟนเครื่องนี้มันความจำ
<laughs> ค่ะ
I phone, iPhone,
น้อย ถ่ายแป๊บเดียวมันก็เต็ม
อ๋อต้องนั่นแหละ
เออ มันเป็นรุ่น32
ก็แบบ
กิก
ไม่ใช่เราเป็นคนชอบถ่ายที่ว่าลงบ่อยไม่ใช่อะไรมันเต็มใช่ไหมคะ
เออ ใช่ใช่
เราต้องส่งออกไปแล้วจะได้ล้างออก
มันไม่ทันนะสิ
เออมัน
มันไม่ทัน
โหทำจนแบบไม่ได้นอน <laughs> ทำจนแบบไม่ได้นอน
คือ คือออกจากบ้านนี่ไม่มีเน็ตนะเพราะว่าเสียค่าเน็ตรายเดือนที่บ้านแล้วไม่อยากเป็นภาระอีกไงก็ออกจากบ้านก็คือไม่มีเน็ตเลยมันก็ไม่สามารถส่งได้
ค่ะเข้าใจ อ๋อใช่อันแต่เรา
แต่เอา GoPro ส่วนมากจะใช้ GoPro เพราะว่ามันถ่ายได้แบบ ความจุมันเยอะ
เออเก่งนะไปเอาไปใส่ในคอมแล้วทำเป็นของเราก็มีแต่เราก็ทำไม่เป็น
เฮ้ย
ใช้เวลานานมากเลย
ง่าย ไม่ต้องใช้ทำสเปคมันไม่ได้ดิมันนานไม่ใช่ไม่นานด้วยตัดต่อไม่ได้ด้วย แต่เขามีแอปของเขานะตัดต่อในแอปเขานะ
เหรอคะ
อ่า
ของเรามีGoPro
GoPro
ของพี่อะไรนะ GoPro อะไร นะ
Hero 7 Hero 7 Black
07 Black
Hero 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 เนี่ย
ฮีโร่เซเว่นแบ็ค
มันยัง
อ๋อเนี่ยให้แกดิมาติน here he got ไอ้เนี่ย
07.
very clear
Oh,
ของเรามีอะไรนะไอ้ก่อนหน้าเนี่ย
GoPro, GoPro.
what เอาวันนะ
Yes.
GoPro R1 number 6, I think. 6 or 7.
คือถ้าใช้แบตเขาเนี่ยไม่ได้มัน error เร็ว จะต้องเอาแบตออกแล้วก็เสียบ
ค่ะ อ๋อ
สาย
ลืม
ชาร์จไอ้โทรศัพท์เนี่ย
เราเรียก we forgot the charger เลย
ใช้ตัว นี้
Did you check
What?
for the charging อะ electric
Who? What?
แบตเตอรี่อ่ะ for battery did you take?
Who? No, it's in the car house.
Oh, why don't you?
I got it here, but you didn't bring it. It's the blue lead.
Yeah, but you didn't buy. Oh my God.
ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะไปต้นนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวจะพอฟังออกแต่ว่าสื่อสารไม่ได้พูดอ่ะลิ้นมันแข็ง
โอ้เหมือนกันแหละ
<laughs> พูดไปเรียนนะไปเรียน AUA นะ
เหรอ
<laughs> แล้วไม่ได้ใช้ แต่ดูหนังก็ส่วนมากก็จะชอบดูหนังพวกภาษาต้นฉบับเขาไงมันก็
ค่ะค่ะ
พอฟังออกแต่ว่ามันก็ไม่ชัดเจนไม่แต่
อืม
เงี้ยมาร์ตินเขาก็พูดชัดอยู่พูดไม่เร็วเหมือน
ค่ะ
เนาะพูดเราฟังได้เราฟังได้
ค่ะ
พอสื่อสารกันได้อยู่แต่ว่าจะตอบโต้ไม่เป็น
อ๋อก็
<laughs> ไม่ใช่ใช้
คำสองคำก็ได้เหมือนกัน
yes no okay อย่างนี้ไหมวะ
สรุปแล้วเรากำลังไปไหนกัน
เนี่ยแหละถ้าอยากดู
ในเมือง
เส้นที่ผ่าเมืองอ่ะ
เส้นนี้นะคะ
จะไปแล้วก็จะไปที่ย่านเมืองเก่าแล้วก็จะค่อยจะ
ค่ะ ก็บอกแกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วแกฟังภาษาไทยได้
ตรงเลยตรง straight ahead ตรงเลย
Straight, Jumbo.
ตรงไปตรงไปแกพูดไทยได้พูดไทยกับแกก็ได้
Yes. โอ้ ก็น่าจะฟังได้นะ
อย่าโอ้ยหลายซอยซอยนี้ก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
ใหญ่รู้ซอยอะไรวะ
นี่เหลืออุบล อุบลราชธานี
<laughs> คือเขาออกไปอยู่ข้างนอกหมดไงตัวเมืองนี่มันจะไม่
ไม่มีคนเยอะมากค่ะ
มันจะ เออมันค้าขายอะไรไม่ได้ไม่มีที่จอดรถเขาก็เลยออกไปอยู่นู่นแหละ
ลำบากจอดรถลำบาก ค่ะใครอยากจะซื้ออะไรก็มีรถแล้วก็ขับไปเนาะ
เลยไปทางโน้น ใช่ใช่ไปอยู่ที่บิ๊กซีอ่ะเป็นเมืองใหม่เลยอ่ะ
มัน ค่ะ โอ้ลุกลุกลุก
ในโซนนั้นเป็นเมืองใหม่เลย
นี่เมืองอุบลอุบล
มีทุกอย่างเหมือนกันแต่นี่จะไปดูเมืองเก่าอันนี้ยังเป็นเมืองเก่า <laughs> อันนี้เส้นชยางกรูนมันจะไปถึงแม่น้ำมูลข้ามไปอำเภอวารินชำราบได้
อืมอืม ค่ะตอนนี้
ตอนเย็นถ้าจะไปเดินถนนคนเดินก็มาเส้นนี้แหละไปถึงก็จะเห็
ฮอนด้า อืม
นสะพานข้ามแม่น้ำมูลก็อย่าข้ามก็ลงไปจอดรถก็จะมีที่ให้จอด
อื เหมือนกับว่าจังหวัดนี้มันเจริญมานานแล้วเนาะใช่ไหมคะ
โอ้เกิดมาก็
เจอประมาณเนี้ย
คือมันก็แปลกนะ มีรถเมล์ทุกมีรถเมล์รถบัสโดยสารน่ะ หลายสายมาก
ค่ะ
รถบัสใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
แล้วก็โรงหนังนี่มีหกเจ็ดแปดโรงแล้วเป็นต้นตำรับของโรงหนังที่เป็นแบบ โรงเดียวมีได้หลายโรงซอยซอยซอยเนี่ยนะที่อุบลเนี่ย ที่เขาไปเปิดที่กรุงเทพอ่ะก็เริ่มต้นจากอุบลเนี่ย
ค่ะ อ๋อแล้วประชากรเท่าไหร่คะ
แล้วตอนยังเหลืออยู่
ประชากรกี่คนคะ
โอ้ตอนนี้มันก็แบ่งเป็นอำนาจอำนาจก็แบ่งไปใช่ไหมล่ะ
อืม
มันก็เหลืออยู่
ยโสธรก็ใช่ใช่ไหม
ประชากรนี่เยอะอยู่นะ
ยโสธรก็ใช่ใช่ไหมเมื่อก่อน
ยโสธรเนี่ยไปนานแล้วล่ะไปตั้งแต่
ไปนานก่อนใช่
เราเป็นเด็กแล้ว
ค่ะตั้งนานแล้วค่ะ
ก็ไม่เด็กหรอกตอนนั้นเรียนม.3ก็ยังเป็นอุบลอยู่ เพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ยโสก็มาเรียนอุบลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปเที่ยวยโสอยู่ยังเป็นบ้านเดียวกันอยู่ พอเขาแบ่งแล้วก็โอ้ก็นานนะถือว่านาน
เออแปลกนะคนชอบมาอยู่แถวนี้เพราะอะไรเพราะแม่น้ำละมั้งเนาะมีแม่น้ำความอุดมสมบูรณ์เนาะ
มันบอกไม่ถูกนะมันเป็นเมืองที่มันมีทุกอย่างนะเพราะว่าเป็นฐานทัพอเมริกา
อ๋อ
แล้วก็สมัยที่ฐานทัพมาอยู่ที่อุบลนี่ก็ ฝรั่งทหาร นานาชาติอะเต็มเมืองอุบลนะ
กี่ปีมาแล้วคะ
<laughs> โอ้ตั้งแต่ประมาณ น่าจะ ตอนนั้นน่าจะสัก10 ขวบ7 ขวบ10 ขวบนี่แหละตอนนั้นสงครามเวียดนาม
สงครามแม่น้ำ
อุบลนี่จะเฟื่องฟูด้วยเศรษฐกิจจากเงินของ
ของ
ทหารที่เข้ามา
อ๋อ
มาอาศัยมาพัก
ค่ะ
ทหารต่าง
เขาเอาเงินนอกมาเข้ามา
ชาติ บังกะโลที่ให้ฝรั่ง เช่านี่เต็มอุบลเลยนะ
ค่ะ
เศรษฐกิจเฟื่องฟูนะไนท์คลับไนท์บาร์นี่โอ้โห ก็คงประมาณกับอุดรนั่นแหละ
อ๋อ อุดรไม่รู้ว่าเจริญด้วยยังไง
อุดรนี่
ล่ะมันทำไมถึงเจริญอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เป็นฐานทัพอเมริกันเหมือนกัน
อ๋อเหรอคะอ๋อ
<laughs> อุดร อุดรอุบล โคราชอย่างเงี้ยฐานทัพอเมริกา
ค่ะ
สนามบินอุบลนี่ก็เคยโดนเวียดนามถล่มนะ แล้วมันอยู่ใกล้ๆบ้านไง
อื มเอ
โอ้โ
อ
So where was the center of the city, Tanya?
ห
This is center.
Did we pass through the center?
Yeah, this is we are in center.
Well,
คือเซ็นทรัลไปทางไหนคะ
where is the center?
โอ้เซ็นทรัลต้องออกไป
ทางนู้น
What is the center?
รอบเมือง
This is center
Where?
center line center road
เออ เอ อ
very center now. You can't find. If you want more center, you drive to the building, okay?
Well, where's the Ample Mall?
This is อำเภอ เมือง ดิ
No, where's the city hall? City wall.
โอ้ซิตี้มอลล์
No, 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 no.
ไอ้พวกไอ้นั่นห้างสรรพสินค้าอะไรเงี้ย
The city.
อ่าเมื่อกี้ที่ไปพักนั่นก็ซิตี้มอลล์นั่น คือ
City Mall you stay in the City Mall already
ห้างเดอะมอลล์น่ะเออ
No, I didn't say mall.
ซิตี้มอลล์
I said hall.
เนาะ
Hall.
Yeah
City,
อ๋อไอ้พวกไอ้
City Hall, the main building. The main.
over there, look, many of them supply over there. Have you seen it?
เออนี่ทุ่งศรีเมืองนี่ทุ่งศรีเมือง
Here, here, look, look. Have you seen it? This one, have a look,
No.
look here.
Yeah, have look like this.
Like this.
Yeah, yes.
Oh, okay. Oh, yeah.
Yeah, like that.
Really nice. Yeah.
สวยขนาดนี้ ทำไมพี่ไม่มาถ่าย
Yeah, I see. Okay. I can see
ตรงนี้ดีกว่าเนี่ยฮะ
เห็นทุกวันเห็นอยู่
เห็นทุกวันคนอื่นยังไม่เห็น
เห็นตั้งแต่
This is
มันเลยรู้สึก
เนี่ยทุ่งศรีเมืองเนี่ย
Apamon, Ambermon.
เฉย
Yeah, อำเภอเมือง
yes
Yeah, can you see it? Can you see it? How much you want here? Look, look, look.
เออ
You can turn over there พุ่นล่ะ
Oh, over here.
นี่ศาลหลักเมืองศาลหลักเมือง
You can't even walk. ค่ะ สวยๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยถ่ายอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้นี่วัดศรีอุบลวัดดังเหมือนกันเนี่ยวัดศรีอุบล
นั่นแหละ ก็คือไม่ต้องไปไกลเลย มีอะไรถ่ายเยอะแยะเลย เกี่ยวกับการท่องเที่ยวน่ะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยพาไปเที่ยววัด วัด พระธาตุหนองบัว อยู่ใกล้ๆกับที่พักนั่นแหละ
ค่ะ
วัดพระธาตุหนองบัว
ค่ะ
แล้วก็ไปเที่ยวที่ เมืองถือว่าเป็นเมืองใหม่ของที่คึกคักมีทุกอย่างเลย อันนี้ city town
Have everything but เป็น
ไม่ใช่
separate ไงมาติน
old city town
50K.
City
เนี่ย
อันถ้า
เมื่อก่อนนี้โอ้โหมันแถวนี้เราเจริญที่สุดแล้ว
โอน ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> เจริญ มีแต่บ้านคนจีนไงมีแต่ตึกมีแต่ห้างร้านคนจีนอยู่ในโซนนี้หมดเลย ทีนี้มันไม่มีที่จอด รถ
Chinese people live here
อ่า
before the war เหรอลิง
Yellow one.
เวียดนาม yeah เยาวราช <laughs> Yeah, second เยาวราช
Yellow one. Yellow one.
Before the soldiers stay here from the war,
Oh,
Vietnam War.
oh yeah.
When he was young, he said. Have you heard about Vietnam War?
Yeah, sure.
Yes.
Yeah, the they stay here.
The Americans were using
อัน
airfield,
อ๋อนี่ไง ดอกบัว
airport called Utapo.
Yeah.
อ๋อนี่ไงดอกบัวเยอะแล้ว
Utapo.
เดี๋ยวไปกลับรถถนนเนาะเดี๋ยวไปกลับเนี่ยเมืองเก่าเนี่ย
Utapo. Wrong by.
อ๋อเหรอคะ
Utapo.
เอาทีนี้คนค้าขายก็ออกไป
Near Pata. It's near Pata.
อันนี้สะพานนะคะอะไรคะเนี่ย
แม่น้ำมูล
แม่น้ำมูล
อ๋อนี่เหรอคะเนี่ย
เนี่ยแหละ
Moon River Moon River
ตลาดนัดเขาจะอยู่ตรงเนี้ยยาวไปโน่นเลย
อ๋อ very big look Moon River ว้ายคุณผู้ชม
ตอนกลางคืน
แม่น้ำมูลแม่น้ำมูลอ๋อใหญ่มากเลย
มูลริเวอร์ ทางนี้ อำเภอวารินชำราบ
ตลาดเทศบาล
go to
Look, look, Moon River. Did you look?
วารินชำราบ
Did you look? Oh my God. มันใหญ่มันสวยนะเนี่ยเนาะ ไม่อยากเชื่อว่าใช่
เนี่ยน้ำท่วมทุกปี
น้ำท่วมใช่ไหมคะ
น้ำท่วมทุกปี
มันก็ใกล้
แต่ก็ยังอยู่กัน
อ๋อ มันก็ใกล้เนาะ
เออมันเขาอยู่กันมา
นานนะไม่ได้ลง
เมื่อก่อนมันไม่ใช่บ้านแบบนี้ไงแล้วไปสร้างบ้านแบบนี้ไปเจอน้ำท่วมมันก็
เสียดายบ้านกลับมาอยู่เหมือนเดิมเนี่ย
ให้กลับรถ
พี่ turn back โอเค
ยูเทิร์นข้างหน้า
นี่จ้ะ
Turn back.
ไปยังไง
Yeah, turn back.
turn right.
Yeah, turn here แม่นวะตรง ไหน
U turn.
Yeah, yes, turn return, come back.
U turn. U turn.
You turn. Yeah.
Yes.
Slow down, slow down.
เอาที่พี่ทำเพลงแล้วมันในนั่นไหมคะ คือแบบดนตรีอ่ะพี่ทำเองเหรอหรือยังไง
โอ้ ก็ร้องในวีซิงแล้วเราก็ตัดมาลง
ไอพูดถึงดนตรีนะ
ใช่ใช่ร้องในแอปวีซิงกันเดียวเลยมัน
แอป VC
<laughs> เราไม่ต้องทำอะไรเลยผสมให้เราเรียบร้อย
จริงเหรอคะ
ร้องไม่ดีก็ไม่ต้อง
ได้เหรอ ไม่
โพสต์
ไม่เราก็ว่าเอ๊ะทำยังไงคือจริงๆทำเป็นก็ทำเป็นนั่นแหละคนทำไม่เป็นนะทำไม่เป็นแต่ที่นี่
ไม่ เมื่อก่อนเนี่ยก็ร้องคาราโอเกะใช่ไหมร้องที่บ้านแล้วก็บันทึกมันไม่ได้เรื่อง
ค่ะ แม่น้ำมูลโอ้แม่น้ำมูลเราชมแม่น้ำมูลก่อน
เนี่ยเนี่ย
ยังได้ไหม
เนี่ยถนนคนเดินมันจะเต็มยาวไปโน่นเลย
Moon River มาเจนลูก โอ้
ทางโน่นนะครับ
walking way alongside มาเจน
นะ
วิทยาลัยอาชีวะ
มันจะอ้อมเกาะอะ
อ้อมเกาะ
อ้อมเกาะ
เออ
เราจะเดินอ้อมเกาะ
เออเนาะ สวยสวยใหญ่มากเลย อืม
มีแพด้วยเหรอแม่
มีตรงนี้
มีแพ
มีแพ ร้านอาหาร
อืม
แต่ช่วงโควิดนี่ก็ล้มหายตายจากไปเยอะนะ
อ๋อค่ะ
<laughs> มัน เจ๊งอ่ะมันเจ๊งอ่ะ
โควิดเยอะ
ไปไหน
อ่า
ไปไหนไปทางไหน Go straight ใช่ไหม
ตรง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 
ตรงไป
แล้วก็ไปเลี้ยว แยกข้างหน้านะเพราะจะเข้าไปเมืองเก่า
And then you have to turn right
yes
เลี้ยวขวา
ชิดชิด yes
เลี้ยวขวาหมอแกเลี้ยวขวา
turn turn มัน left เลยเนาะ left หรือ
พูดไทยก็ได้
right turn
ไปขวา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาครับผม จะพาชมเมืองเก่า เนี่ยแหละ ตอนเรียนก็เรียนที่นี่เรียนที่อาชีวะนี่โอ้โหมันเจริญมากมาอยู่เราเรียนในที่ที่เจริญมากแถวนี้มันคึกคักมาก
He want to คงจะภูมิใจมากเลยนะ ขนาดเป็นคนอุบลยังภูมิใจเลย <laughs> คน จังหวัดอื่นมาเรียนจะไม่ภูมิใจมากกว่าเหรอคะ
เอาเพื่อนเพื่อนที่มาจากกาฬสินธุ์จาก ขอนแก่นอย่างนี้มาเรียนอุบลเนี่ย
ค่ะ
เขากลับมาเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยอุบลมันเจริญกว่าขอนแก่นอีกเขาบอกนะไอเราเมื่อก่อนเราก็ไปเที่ยวเซ็นทรัลขอนแก่นนะอุบลยังไม่มีเซ็นทรัลไงตอนกลับมาอยู่อุบลใหม่ๆ
ค่ะ
<laughs> ต้องไปเดินเซ็นทรัลขอนแก่น เพื่อนมาจากกาฬสินธุ์บอกอุ้ย
ตึกแบบนี้มันเหมือนกรุงเทพเลยอะตึกแบบเนี้ยมันเหมือนกรุงเทพเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เนี่ยเป็นย่านเมืองเก่าแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะ
นะคะแสดงว่า
แล้วเขาค้าขายไม่ได้เขาก็ต้องออกไปใช่ไหมเพราะ ว่า
Old City มาตินใช่ไหม
ไม่มีที่จอดรถ
Like this since he born like this already
เมื่อก่อนนั่งรถประจำทางไงนั่งรถเมล์
ค่ะ
คนมันก็ไม่ได้มีรถใช่ไหม
ค่ะ
แถวนี้ก็คึกคัก ทุกวันนี้คนไม่มีที่จอดรถเขาไม่มา <laughs> เขาเข้าห้าง
อ๋อมันลำบาก
มันลำบาก
ทั้งร้อนทั้งอะไรสารพัด
ก็ต้องบอกตรงตรงนะ
ตรงไปมาติน ถนนราชบุตร
เนี่ย ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะตั้งแต่สมัยเรียน อาชีวะเนี่ยแถวเนี้ย ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมนะคะแสดงว่า
ครับ มันขยายไม่ได้ไงมันทำอะไรไม่ได้ตรงบีครับ
สมัย แต่คนก็อยู่อาศัยใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อดูอีกฝั่งหนึ่งก็เหลืออีกฝั่งหนึ่งอันนี้มันเหมือนกรุงเทพเลยอ่ะ อุดรก็เจริญนะ อุดรไปอุดรก็ชอบ อุดรเคยไปไหมอุดร
ไปมาสองสามครั้งแล้ว ก็ไปเดินเซ็นทรัลอุดร <laughs> ไปเดินย่านอะไรเขา
ค่ะอุดรก็เจริญอย่างนี้แหละอันนี้วัดอันนี้
แล้วก็เลี้ยวซ้าย ข้างหน้าเลี้ยวซ้ายครับ
Turn left อ่า
เดิน left
ไปซ้าย
เลี้ยว ซ้าย
Yeah, yes.
Sorry นั่นแหละถ่ายไป ถนนด้วยถ่ายหน้าโชเฟอร์ด้วยจะได้ เปลี่ยนบรรยากาศเอออย่างนั้นแหละถ่ายได้ เขาขายนี่หลายอย่างเลยมีไส้เล็กสำหรับ
เนี่ยย่านนี้เก่ามากเก่า
ค่ะ
เก่าเขาอนุรักษ์ไว้เลยนะเนี่ย
อืมนอกเก่ามากบ้านเก่าเนอะ
ครับ
นี่แหละมาทำเรื่องราวพวกนี้สิทำไมพูดไปสิสวัสดีครับเล่าถึงสงครามโลกครั้งที่เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ตรง สงครามเวียดนามเลย
อะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ยเขาพูดไปมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับอุบลก็
จริงๆร้านอาหาร
ของดีของอุบลเยอะแยะ
คนอื่นเขามาทำเกี่ยวกับร้านอาหาร
เออ
สเตทเฮด ตรงครับตรง
ร้านอาหารก็ได้พวก
เขามาทำร้านอาหารในวิวดีนะมีคนมาทำเยอะนะ
วิวดีสิคะ อืม
แต่ไม่เคยทำไง
ไม่ต้องหรอก
ไม่ถนัดไม่ถนัด
ถ้าเราไม่ถนัดก็ไม่ต้อง
ก็ทำไปแล้วมีคนดูอยู่ไม่ถึงร้อยกว่าจะ
ไม่ต้องทำต่อเนื่องแต่ว่า เราก็เอาเรื่องนี่นะเรื่องอะไรเรื่องราวของจังหวัดของเราเองอะ วัดวัดเป็นวัดเป็นตึกเป็นอะไรเงี้ย
ที่ โอ้นั่นแหละทำแรกๆนั่นแหละก็ เข้าทุกวัดเลย <laughs> วัดเก่าๆอ่ะ
อ่า อ๋อเหรอคะ
ทำครับเป็นช่วงที่เราไม่รู้จะทำอะไรเราเข้าวัด
ค่ะค่ะค่ะ
ไปทำเกี่ยวกับสิมเกี่ยวกับนน yes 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 อ่า
อ๋อ
เห็นไหมลืมบอก <laughs> ลืมบอกโชเฟอร์
โอเค
ตรงไปเลยครับตรงไปเลยครับโอเคนี่วัดทุ่งศรีเมืองนี่ก็วัดดัง
อ๋อวัดทุ่งศรีเมือง
ที่มีสิมเก่าแก่มากเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ย
อื
นั่นกำลังบูรณะอยู่นี่ก็ทำไปแล้วลงไปแล้ว
ม ค่ะ
คือวัดดังๆนี่ก็ทำไปเกือบหมดแหละ
ค่ะ
ตอนนั้น ยัง ตรงครับตรงครับ
ตรงไป
Rumba.
แย่แย่แย่ เรายังไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่า เขาบอกว่า
ค่ะเข้าใจ
ไม่ต้องรอพร้อมมีอะไรลงไปเลยแล้วไปฟังอาจารย์เสกสรรปันยูทูบบอกเออใช่ไอเราก็ถ้าไม่ดีเราก็ไม่อยากลงใช่ไหม
ค่ะ
ไอเราก็คิดเยอะไม่ได้ลงสักทีไง
อ๋อคิดคิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่
เออก็ ทำยังไงก็ได้เพราะว่าตอนนั้นเราต้องการยอดผู้ติดตามไง
ค่ะ
นี่คือวัดป่าใหญ่นะจะเข้าไหมเออตรงเข้าวัดป่าใหญ่เลยไปไหว้พระหน่อยก็ดี
เออ
เออนี่เป็นวัดดังมาก
อิ ขับเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ตรงไปเลยครับ
He would like you to drive to the temple, big temple, beautiful, and then we can come out later.
Yeah, yeah, yeah.
But this is very famous number one of Ubon. Okay, it's good chance to go.
Very small size.
No, inside very big.
Very little.
อืม
เล็กน้อย
นิดหน่อย
<laughs> ตรงเลยครับ
แล้วลูกหลานก็เป็นเจ้าเป็นนายหมดเหรอคะ
ไม่ส่วนมากก็ ถ้าที่บ้านนะถ้าลูกหลานพี่น้องจริงๆอะก็เป็นข้าราชการก็เกษียณหมดแล้วส่งเข้าวัดเลยครับ
Go straight in the temple มาที่
ก็เข้าก็เกษียณกันหมดแล้ว
วัดหวานนารามเหรอคะวัดหาว
วัดศรีวนาราม
อ๋อ
วัดป่า
วัดมหา
วัดมหาวนารามหรือวัดป่าใหญ่นั่นแหละ
วัดมหาวนารามนะคะคุณผู้ชมวัดมหา วนาราม
แนะนำให้ไป เข้าไปไหว้เนาะ
ค่ะ
ไปดูพระใหญ่พระเจ้าใหญ่อินแปงที่
โอเค สวยมากเลยขอบคุณค่ะ
ถือว่าเป็นพระ รุ่นแรกๆของจังหวัดอุบลเลยนะตอนตั้งเมืองอุบลนะครับ
ค่ะ ว้าว beautiful รถไฟค่ะ